เหรียญที่ระลึกหนึ่งร้อยปีแห่งการสถาปนาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเลยครับคุณรู้ไหมครับว่าเหรียญสองบาทแบบนี้นะครับล่าสุดราคาพุ่งไปสูงถึง ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวครับ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับ ผมปุรพัฒน์ศิระเรือวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลนะเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นการอัปเดตเลยนะครับเพราะว่าเหรียญนี้นะครับผมเคยพูดไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญสองบาท หนึ่งร้อยปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับซึ่งนะต้องบอกเลยว่านะครับนะเหรียญสองบาทเนี่ยวันนี้นะครับที่ผมจะเอามาคุยนั้นเป็นเหรียญนิกเกิลธรรมดาครับไม่มีการขัดเงาใดๆทั้งสิ้นครับและนะเป็นหนึ่งในเหรียญที่ผมมีอยู่ในมือนะครับล่าสุดนั้นนะครับราคานะครับบอกเลยว่านะฮะเล่นกันพุ่งไปสูงถึง ห้าพัน บาทเลยนะครับจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของรายละเอียดกันครับ เหรียญสองบาทที่ระลึกหนึ่งร้อยปีแห่งการสถาปนาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับสำหรับเหรียญนี้นะต้องบอกเลยว่าผลิตออกมามากถึงสามล้านเหรียญเลยทีเดียวครับในสามล้านเหรียญนี้นะครับนะก็เป็นเหรียญที่นะเราเจอมาเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับรูปแบบของความไม่ธรรมดาของเหรียญสองบาทแบบนี้นะครับแล้วคุณรู้ไหมว่าเหรียญสองบาทแบบนี้นะครับนะเป็นเหรียญสองบาทที่มีความหนานะครับค่อนข้างที่จะหนานะครับเป็นที่ระลึกรุ่นก่อนนะครับแล้วก็เรามีการเจอรูปแบบของเหรียญขัดเงาด้วยซึ่งเหรียญขัดเงานั้นนะความหายากอยู่ในระดับ อาร์ สอง นะครับไม่สามารถที่จะประเมินราคาเป๊ะๆได้นะครับต้องอาศัยการประมูลเอานะฮะนั่นแหละครับนะมันเป็นความหายากถ้าพูดถึงราคานะครับ อาร์ สอง อาร์ สอง ถ้าเป็นตัวขัดเงาเนี่ยอาจจะราคาพุ่งไปหลายหมื่นเลยทีเดียวครับแต่เหรียญรุ่นนี้นะครับนะไม่ใช่เหรียญหลักหมื่นอะไรนะแต่ก็อยู่ในหลักพันนะครับซึ่งมีเหรียญหนึ่งนะครับที่นะครับผมนะฮะมีการเจอมานะครับนะมีการเจอมาแล้วก็มีขายไปบ้างด้วยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับทำออกมานะครับนะเมื่อช่วงนะวันที่สี่สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับเป็นเหรียญสองบาทนะครับเหรียญนี้นะครับนะสังเกตดูดีๆนะครับนะรูปแบบของเหรียญนี่ก็คือเป็นตาแผ่นดินนะมีผลิตออกมาคือจะมีแค่เหรียญสองบาทแล้วก็มีเหรียญสิบบาทนะครับแล้วก็สิบบาทก็มีขัดเงาประมาณนี้นะครับอ่าเหรียญสองบาทที่เป็นแบบนี้นะครับสังเกตดูนะคุณเห็นไหมฮะคุณอย่างนี้นะฮะ ด้านหัวกับด้านก้อยหันขึ้นไปทางเดียวกัน นะสำหรับเหรียญที่มีการหันขึ้นไปทางเดียวกันนั้นนะบอกเลยว่าเป็นเหรียญที่รูปแบบเหรียญนั้นนะฮะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะธรรมดามากครับเพราะว่านะครับถ้านะฮะจะเด็ดๆจริงๆนะนะต้องคือเหรียญนี้ครับ เด็ดๆจริงๆคือเหรียญนี้ครับนะสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับนะเป็นเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อครับสภาพไม่สวยนะครับยังไงก็ได้หลักพันนะขอแค่ไม่เน่าจนเกินไปสามารถทำความสะอาดได้สนิมไม่กัดหรืออะไรประมาณเนี้ยนะสามารถซื้อได้นะครับดูนะด้านหัวกับด้านก้อยนี่คือเป็นสลับกันฮะ สลับกันอ่านะสลับกันเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับไม่มีรอยตัดต่อนะครับไม่มีรอยต่ออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับนี่นะด้านหัวกับด้านก้อยสลับกันเป็นเหรียญสองบาทที่ในวงการนี้คือเป็นเหรียญ error นะครับล่าสุดนะครับล่าสุดนะราคาเล่นกันนะฮะราคาเล่นกันนะปาเข้าไปถึง ห้าพัน บาทแล้วก็เลยทีเดียวนะครับถ้าใครมีแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้นะครับมาผมยินดีรับซื้อนะครับสำหรับเหรียญที่นะปาไป ห้าพัน บาทแล้วนะครับก็เป็นเหรียญที่มีการยอมรับมีการ grading นะครับว่าเป็นเหรียญแท้แน่นอนนะครับนะเรารับซื้อเฉพาะเหรียญแท้เท่านั้นนะปลอมมาตกแต่งมาทำมาไม่เอานะไม่เอานะครับผมนี่แหละครับสังเกตดูนะครับนะอย่างอย่างอ่ะผมผมให้ดูง่ายๆเลยนะครับให้ดูง่ายๆเลยครับนะ นี่ครับ สองเหรียญนี้ อ่าแล้วฝั่งเหรียญหนึ่งนะเหรียญหนึ่ง ตรงกันนะครับตรงกันนะครับแล้วก็ฝั่งหนึ่งสลับกันเราซื้อแบบสลับนะสำหรับเหรียญที่เป็นหัวกับก้อยหันขึ้นทางเดียวกันนะราคาประเมินนะครับล่าสุดนะอยู่ราวๆประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเองสำหรับสภาพที่ ไม่ผ่านการใช้นี่คือราคาเล่นกันปัจจุบันขายกันอาจจะถูกกว่านั้นนะครับแล้วแต่ผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันนะฮะราคายังไม่แพงนะครับถ้าสภาพผ่านการใช้มานะก็ยังไม่เกินห้าบาทนะครับ สำหรับใครที่มีเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับสามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับจะมีแอดมินนะครับคอยดูแลให้คำปรึกษาประเมินราคานะครับอย่าส่งมาโดยไม่ได้ตกลงราคาเด็ดขาดและบอกเลยว่าร้านของเรานะครับไม่มีนโยบายทำใบรับรองใบรับประกันจองคิวซื้อเหรียญไม่มีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากบอกต่อๆไปด้วยนะครับอย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพปัจจุบันนั้นนะครับหลายคนโดนมิจฉาชีพนะครับให้นะฮะโดนหลอกให้โอนเงินอ่าก็นะถือว่านะครับเสียดายเงินจริงๆนะฮะศึกษาข้อมูลให้ดีอะไรที่เราประกาศรับซื้อเรายืนยันว่าเรารับซื้อจริงๆครับใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญสะสมเหรียญที่ระลึกเหรียญหายากอย่าลืมนะฮะฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ